ในขณะที่พวกเราหลายคนนั้นกำลังดีใจกำลังฉลองความสำเร็จกำลังฉลองชัยชนะให้กับนักแข่งหมายเลข 42 ของ LCR Honda อาเร็กรินสามารถชนะได้ในเกมการแข่งขันสนามที่ 3 ใน Circuit of the America แต่ในอีกมุมหนึ่งนะครับความผิดหวังที่เกิดขึ้นกับนักแข่งหมายเลข 36 ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมทีมของเขาสมัยอยู่กับซูซูกินะฮะตอนนี้ Joan Mir อยู่ในอันดับที่ 19 ในคะแนนสะสมครับมีแค่ 5 แต้มมันเกิดขึ้นในสนามแรกนะครับในสนามแรกที่เขาจบอันดับที่ 11 แล้วก็ได้ 5 แต้มหลังจากนั้นก็ล้มเจ็บหนักพักยาวนะครับสนามที่ 2 ที่อาร์เจนตินาก็ไม่สามารถลงแข่งขันได้สนามที่ 3 ในอเมริกานะฮะก็ล้มทั้ง 2 เรสนะครับ จะมีใครที่จะบรรยายถึงความรู้สึกของอดีตแชมป์โลกผู้นี้ได้นะครับมากมายหลายคอมเมนต์ที่ผมเห็นในบ้านเราไม่เท่าไหร่หรอกครับแต่ในต่างประเทศเนี่ยก็เรียกว่าวิจารณ์กันยับเลยทีเดียวนะฮะคำพูดที่ประมาณว่า บางที Honda คิดผิดหรือเปล่าที่เซ็นสัญญาทีมเรปโซทีมโรงงานเนี่ยให้กับหมายเลข 36 ตามจริงแล้วน่าจะเป็น 42 หรือแม้กระทั่งว่าโชว์ผลงานไม่สมกับศักดิ์ศรีเป็นอดีตแชมป์โลกในปี 2020 เลย หรือบางทีก็บอกว่าไม่น่าได้งานนี้เลยไม่น่าได้เก้าอี้ ในทีมโรงงานเลย นั่นก็คือเป็นแค่ตัวอย่างส่วนเล็กส่วนน้อยนะครับมันไม่ใช่เรื่องผิดนะที่เราจะวิจารณ์นักแข่งใครสักคนหนึ่งเพราะว่าสิ่งที่เราวิจารณ์ผมก็เข้าใจนะครับว่ามันก็คือสภาพความเป็นจริงที่เกิดขึ้นนั่นแหละแต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกอยากจะเล่าในวันนี้ก็คือ มันเป็นสถานการณ์ที่นักแข่งคนหนึ่งจะต้องแบกรับไว้จะต้องเรียกว่ากดดันพอสมควรนะครับในตรงนี้เพราะว่าทั้ง 42 ทั้ง 36 พวกเขาก็ต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันมาอย่างยาวนานในทีมซูซูกินะครับก็เรียกว่าประสบการณ์เรียกว่าโปรไฟล์ต่างๆแม้ว่า คนหนึ่งจะเป็นแชมป์โลกอีกคนหนึ่งไม่ได้เป็นเนี่ยแต่นะครับพวกเราก็มองว่าฝีไม้ลายมือของพวกเขานั้นก็คงจะไม่มีใครที่จะเหนือกว่าหรอกถ้าเราจะมองแบบกลางๆเข้าไปจริงอยู่นะครับว่าหมายเลข 42 อาเร็กรินส์นั้นก็จะมีลีลาการขับที่บู๊ที่ดุดันถ้าใครที่บอกว่าเคลมตัวเองว่าเป็น FC คนบ้าทีมก็จะชอบหมายเลข 42 มากกว่า 36 ใช่ไหมฮะ แต่ถ้าจะบอกว่า ไม่ได้เชียร์ใครเป็นพิเศษแล้วก็มองไปในวันที่ผ่านๆมาก่อนที่ทั้งคู่จะเข้ามาอยู่ใน Honda เนี่ยแน่นอนว่า 36 ก็จะมี character ที่โดดเด่นในเรื่องของการที่เก็บคะแนนได้อย่างต่อเนื่องนะครับไม่ค่อยที่จะเพลี่ยงพล้ำเหมือนกับ 42 เท่าไหร่ ก็คงจะแล้วแต่มุมมองนะครับ คนที่ชอบบู๊ชอบดุดันชอบอะไรต่างๆก็เทใจให้ 42 ไปคนที่ประมาณว่าเป็นมวยชั้นเชิงเอาแต้มเอาคะแนนไว้ก่อนก็เชียร์ 36 ประมาณนั้นนะฮะแต่นะครับในตรงนี้มันกลับกลายเป็นว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันพลิกนะฮะมันไม่เป็นไปตามสิ่งที่เราหวังกันเอาไว้ ในเมื่อเรามองว่าเอาเท่ากันแล้วทำไม ทำไมผลงานถึงไม่เท่ากันล่ะในบอกว่า ในเมื่อเราบอกว่าฝีไม้ลายมือเนี่ยเท่ากันก่อนที่จะมาที่ Honda เนี่ยใช่ไหมครับเรื่องนี้อาร์เบโต พูอิกนะครับซึ่งเป็นหัวหน้าทีมเรปโซ Honda นะครับเป็นผู้จัดการทีมเนี่ยก็ต้องใช้หลักจิตวิทยาอย่างสูงทีเดียวนะครับในการที่จะทำอะไรก็ได้ให้บรรยากาศในทีมเนี่ยมันออกมาดีที่สุด เพราะว่าทีมของเขาหมายถึงว่าเรปโซ Honda นะฮะตอนนี้ก็อยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่ผมอาจจะบอกว่ามันเป็นความสำเร็จโดยรวมของ Honda ก็จริงนะครับแต่ feedback โดยรวมที่เข้ามาเนี่ยมุมหนึ่งมันก็จะต้องบอกว่าเอ้า ทำไมทีมโรงงานถึงเป็นแบบนี้ ทำไมทีมรองถึงเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ใช่ไหม มันมีไม่กี่ครั้งหรอกนะครับที่นักแข่งทั้งสองคนไม่สามารถที่จะลงแข่งขันได้ก็คงต้องหาตัวแทนหาอะไรมาลงแต่ในสนามที่2ที่อาร์เจนตินาเนี่ยทั้งมาร์คแล้วก็ทั้ง Joan Mir เนี่ยก็บาดเจ็บอยู่นะครับไม่สามารถที่จะลงได้ ดังนั้นในตรงนี้ทางอาร์เบโต พูอิกบอกว่าก็นะครับ ยังมองว่า2คนเนี่ยผลงานอยู่ในระนาบเดียวกันล่ะนะฮะก็คือพยายามที่จะบล็อกพยายามที่จะ save นักแข่งของตัวเองพยายามที่จะบล็อกว่าเฮ้ยอย่ามาด่าลูกน้องผมนะอะไรทำนองนั้น แม้ว่ามันจะบล็อกยากก็ตามนะครับแต่ในฐานะของ ลูกพี่ใหญ่ของคนที่ดูแลทุกสิ่งอย่างในทีมเนี่ยก็จะต้องพยายามทำตรงนั้นนะครับแล้วก็บอกว่าตามจริงแล้วเนี่ยด้วยความที่รินส์กับเมียเนี่ยก็อยู่ในซูซูกินะครับก็เรียกว่ารู้ไส้รู้พุงรู้สไตล์การขับรู้เหลี่ยมรู้อะไรกันมาตลอดเนี่ย ทางอาร์เบโต พูอิกก็ยัง คงคาดหวังนะครับว่า Joan Mir น่าจะเรียกว่าไปเอาความสำเร็จของรินเนี่ยมาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสไตล์การขับหรือจะเป็นอะไรทุกสิ่งอย่างก็แล้วแต่เนี่ยสามารถที่จะเรียกว่าเอามาใช้เป็นแนวทางเพื่อที่จะยกระดับผลงานให้กับตัวเองนั่นก็คือสิ่งที่ผู้จัดการทีมเขาหวังเอาไว้แล้วก็ พยายามที่จะบอกว่าศักยภาพของเมียเนี่ยเขายังเชื่อนะครับว่ายังคงมีอยู่ เพียงแต่ว่าเรื่องของจังหวะเวลาและโอกาสมันยังไม่เหมาะสมที่จะไปถึงตรงนั้นเท่านั้นเองนะครับในส่วนของนักแข่งเขาบอกว่าเขาล่าสุดนะครับที่ล้มเนี่ยเขาพยายามจะแซงฟรังโก มอร์บิเดลี่ของยามาฮ่าแล้วหน้าก็พับไป นั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ในมองในมุมบวกเขายังรู้สึกดีกับรถนะครับเขาบอกว่าเขาสามารถปรับปรุงเรื่องของการเบรกได้ดีขึ้น นะครับเรื่องของความเร็วเรื่องของการเข้าโค้งทำได้ดีขึ้น แต่สิ่งที่เรียกว่าอาจจะยังคงเป็นปัญหาอาจจะต้องคลำต่อไปก็คือความเร็วในการแข่งขันที่ เรียกว่ายังไม่สามารถที่จะเค้นศักยภาพของรถในตรงนั้นได้ แล้วก็ย้ำถึงการออกสตาร์ทนะครับในท้ายๆมันก็ไม่เป็นผลดีเลยเพราะว่าการเร่งแซงเนี่ยมันยากมันลำบาก ย้อนกลับมาก็คือตอนที่เขาบอกว่าเขาพยายามจะแซงแฟรงกี้ก็เลยล้มหน้าพับไปนั่นก็คืออาจจะเป็นในส่วนหนึ่ง นะฮะทุกคน ดังนั้นในตรงนี้นะครับนักแข่งของ Honda ในเมื่อมีฟอร์ม มีผลงานที่มันแตกต่างกันแบบนี้ มันก็คงจะเป็นหน้าที่สำคัญของอาร์เบโต พูอิกอีกครั้งหนึ่งรวมทั้งคนที่เคยเป็นลูกพี่เก่าของทั้ง Joan Mir และก็อาเร็กรินส์นะครับแล้วก็ได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งอย่าง เคนคาวาอุจิเนี่ยคงจะต้องใช้หลักจิตวิทยาทุกสิ่งอย่างนะครับงัดความเก่งของนักแข่งหมายเลข36คนนี้ออกมานะฮะ ผมเองนะครับแม้ว่าจะไม่ได้เป็น FC ของเขาตัวยงนะครับแต่ก็พอเข้าใจถึงศักยภาพนะฮะว่าการที่เป็นแชมป์โลกแม้ว่า จะเป็นแชมป์โลกโดยการที่อาจจะชนะน้อยไปหรือจะยังไงก็แล้วแต่มุมมองที่บางคนมองเข้าไปอาจจะบอกว่าน่า จะชนะมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะแต่นะครับทุกคนคือการเป็นแชมป์โลกเนี่ยบางทีชัยชนะหลายๆ ครั้งมันก็ไม่ได้การันตีว่าคุณจะสำเร็จถึงขั้นนั้นถ้าคุณไม่มีฟอร์มที่สม่ำเสมอผมก็ยังมองว่า Joan Mir ก็คือนักแข่งที่คู่ควรกับแชมป์โลกเมื่อปีนั้นนะครับที่เขาทำได้ในปี 2020 แล้วก็ก่อนที่จะในปีต่อมาป้องกันแชมป์โลกไม่ได้แต่ก็อยู่ในอันดับที่3เนี่ย ในปีที่ผ่านมาล้มเยอะนะครับเจ็บบ้างอะไรเงี้ยนั่นก็เพราะว่าเรื่องของสภาพจิตใจเรื่องของอะไร ตรงนี้ผมพยายามที่จะมองนะครับพยายามที่จะศึกษาการขับของเมียว่ามันเป็นยังไงกันบ้างผมรู้สึกอย่างหนึ่งนะครับว่าในตอนนี้สภาพจิตใจของเขามันยังไม่กลับคืนมา 100% ตั้งแต่ที่เรียกว่า ทีมต้นสังกัดอดีตทีมนะฮะที่เขาเคยอยู่อย่างซูซูกิเนี่ยประกาศ retire ไป ในตอนนั้นฟอร์มของเขากับรินเนี่ยรินอาจจะแอบเหนือกว่านิดหน่อยนะครับในช่วงแรกๆของการแข่งขันแต่หลังจากนั้นมาก็ได้ลุ้นมีโอกาสได้ลุ้นทั้งคู่ครับก่อนที่จะมีเซอร์ไพรส์บอกว่าการประกาศจากผู้บริหารของซูซูกินะฮะว่าโอเคไม่ไปต่อแล้วจะ retire แล้ว แล้วอนาคตของเมียเนี่ยก็อยู่ทั้งสองคนนะครับก็คือเหมือนแขวนอยู่บนเส้นด้าย สื่อก็พยายามโคมข่าวตลอดนะฮะว่าตกลงแล้วเป็นยังไงจะไปทีมไหนอย่างไรกันบ้างพยายามที่จะเชื่อมโยงไปตรงนั้นตรงนี้ มีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นในระหว่างที่เขายังคงสับสนอยู่กับอนาคตของตัวเอง เขาก็เลยทำให้เรียกว่านอกจากสมาธิตรงนั้นจะหายไปเยอะนะครับสมาธิในสนามนั้นยิ่งสำคัญ ก็เลยพลาดล้มบ้างก็เลยหายไปบ้างก็เลยเจ็บหนักพักยาวไปบ้างนั่นก็คือสิ่งที่เราเห็นในฤดูกาลที่ผ่านมาใช่ไหมฮะผลการทดสอบการเทสออกมานะครับก็ผลงานเขาก็ถือว่าพอรับได้นะครับไม่ได้ดูย่ำแย่อะไรนะครับไม่ได้มีสัญญาณว่าจะเป็นไปในแบบนี้ แต่พอการแข่งขันจริงเข้ามาปุ๊บ นั่นก็คือเราได้เห็นนะฮะว่า แนวทางการขับสไตล์การขับทุกสิ่งอย่างในตอนนี้มันเหมือนประมาณว่าจับต้นชนปลายไม่ถูกซะแล้ว ในส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าการไม่มีมาร์คมาร์เกซลงสนามด้วยเนี่ยนะครับมันก็ส่งผลเหมือนกันนะฮะ มันก็ส่งผลถึงหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ จริงๆแล้วผมว่า Joan Mir เขาเปิดใจนะครับที่จะศึกษาที่จะดูทุกสิ่งอย่างที่มาร์คทำเพราะว่ามาร์คก็คือตัวหลักคือคนที่มีประสบการณ์สูงที่สุดใน Honda ในตอนนี้แต่มาร์คเองก็กลายเป็นว่ามาเดี้ยงเอาตั้งแต่ต้นเกมแล้วก็หายไปยาว ดังนั้นข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยโอเคนะครับแม้ว่าอัลโตพูอิกจะบอกว่า รินเนี่ยก็ถือว่าอยู่กับเมียมาอย่างยาวนานนะครับในซูซูกิเขาน่าจะมีการ ถ่ายทอดบางสิ่งบางอย่างหากันได้ก็ใช่นะครับอยู่กันเนี่ยแต่ทั้งคู่ก็ไม่ถือว่าสนิทสนมอะไรกันซีย้ำปื้อกันจนขนาดนั้นในส่วนหนึ่งด้วยนะครับ แล้วอีกอย่างก็คืออยู่คนละทีมครับมันก็คงจะไม่เหมือนกับการที่อยู่ทีมเดียวกันนะฮะ การที่อยู่ทีมเดียวกันผมว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันน่าจะสื่อสารกันได้คล่องมากกว่าใช่ไหมฮะเพราะว่าแต่ละทีมเนี่ยแม้ว่าจะอยู่ ในทีมหลัก Honda เหมือนกันนะครับใช้เครื่องยนต์ใช้รถแข่งสเปคเดียวกันเวอร์ชันเดียวกันเนี่ยแต่เรื่องของทีมงานก็ทีมงานใครทีมงานมันอยู่ในพิษใครพิษมันใช่ไหม ผมก็เลยมองว่าถ้าเกิดว่ามาร์ค มาร์เกซยังคงหายไปยังคง เรียกว่าไม่สามารถที่จะกลับมาได้หรือถ้ากลับมาแล้วฟอร์มยังไม่เฉียบขาดพอมันก็ส่งผลถึง Joan Mir ด้วยเหมือนกันนะครับว่าจะเป็นยังไง ในตอนนี้มันก็จะมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์เยอะนะครับเจ้าตัวก็จะต้องออกมาต่อสู้กับชาวเน็ตทั้งหลายอีกครั้งหนึ่งชาวโซเชียลทั้งหลายอีกครั้งหนึ่งเหมือนกัน ก็ไม่รู้ว่าสภาพจิตใจของเขาเนี่ยจะโอเครับมือกับตรงนั้นได้แค่ไหนนะครับ แม้ว่า จะเคยเจอนะครับตั้งแต่การเป็นแชมป์โลกใหม่ๆการเสียแชมป์โลกไปหรือว่าฟอร์มเมื่อปีที่แล้วเนี่ย นักแข่งก็เจอมาเยอะเขาก็เจอมาเยอะเหมือนกันนะดังนั้นแฟนๆของคนบ้าทีมแฟนๆของ Honda นะครับผมเข้าใจว่าในตอนนี้หลายๆคนก็ยังคงให้กำลังใจอยู่นะครับยังคง เชียร์อยู่เหมือนเดิมไม่ว่า 42 กับ 36 จะไปอยู่ไหนก็ตามใช่ไหมครับก็เป็นกำลังใจให้กับ Joan Mir กันเยอะๆนะครับในช่วงนี้นะเป็นช่วงเวลาที่ผมว่าเขาก็คงจะมีความอ่อนแออยู่บ้างนะครับแต่จะระดับไหนผมก็ไม่ทราบได้แต่นักแข่งมาเจอสถานการณ์เช่นนี้เป็นใครมันก็เป๋ไปเหมือนกันล่ะใช่ไหมฮะ สนามที่ผ่านมาสนามที่3ก็ล้มทั้ง2รอบอย่างเงี้ยสนามที่2ก็ไม่ได้แข่งสนามแรกก็ ล้มเจ็บหนักเก็บได้แค่5แต้มเนี่ยนะฮะทุกคนเนาะดังนั้นก็ ใน สุดสัปดาห์สิ้นเดือนนะครับ28 29 30 เป็นสนาม home race นะครับหลังบ้านของ Joan Mir ที่ เฮเรสเนี่ยก็มารอดูนะครับว่าจะเป็นยังไงแต่ก็ปรารถนาอยากจะให้มาร์ค มาร์เกซกลับมาเร็วๆนะครับอย่างน้อยต้องมีพี่เลี้ยงคนนี้คอยดูแลคอยอะไรหน่อยนะครับมันถึงจะอยู่ในทิศทางที่มันบวกมากขึ้นกว่านี้นะครับทุกคนวันนี้ลากันไปก่อนนะครับทักทายทุกคนยามดึกพรุ่งนี้ว่ากันใหม่สวัสดีครับ